iPhone 11 Pro Max มันเก่าแล้วครับอยากได้ 13 Pro Max อะครับ ก็เปิดกล่องสุ่ม 100,000 บาทหา iPhone 13 Pro Max หน่อยละกัน เมื่อมีน้องๆอยากรู้ว่ากล่องสุ่ม iPhone 100,000 บาทเป็นยังไงเนี่ยมีแหละครับที่พี่เป็ดนักสุ่ม iPhone อันดับหนึ่งของประเทศไทยจะไม่มาเปิดให้น้องๆดูกันและที่อยู่ตรงหน้าทุกคนต่อจากนี้ไปมันคือกล่องสุ่ม iPhone ราคา 100,000 บาทครับไอแม่ย้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 100,000 บาทมันจะเจ๊งหรือมันจะเจ๋งแค่ไหนรอดูกันครับ หลังจากที่พี่ได้ทำการเปิดกล่องสุ่มตอนนี้ก็มีคนตามพี่กันเยอะโดนด่า ไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกครับทุกคนก็แบบอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแบบยูทูบเบอร์หลายๆคนแหละครับเปิดตามอะไรเงี้ยก็เปิดกันได้แหละก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าคนที่เปิดหลายๆคนก็คงจะรู้นะครับว่าใครคือนักสุ่ม iPhone อันดับหนึ่งของประเทศไทยถ้าไม่ใช่ผมเนี่ยเราจะเป็นใครอะครับถูกไหมครับทำตามกันหรอไม่ว่ากันนะโดนเอา หยอกเล่นนะครับทุกคนไอ้เอาฮาๆนะโอ้ร้อนเลยว่ะโดน FC ก็ด่าวะเนี่ย FC พี่ส้มมารีด่ากูเนี่ยจะมีคนคอมเมนต์แน่เลยโอ้ไอเป็ดพี่ส้มเขาเปิดก่อนมึงอีกก็คือแบบผมก็ไม่ค่อยอยากพูดหรอกพี่ส้มเขาแบบกล่องสุ่มมือสองไงแต่ผมกล่องสุ่ม iPhone
น้องๆคอมเมนต์กันว่าพี่ส้มคือราชินีกล่องสุ่มพี่เป็ดคือราชากล่อง
น้องบอกเหรอ
จริงน้องคอมเมนต์
พี่ส้มคือราชินีกล่องสุ่มแล้วผมคือ iPhone เอ้ยแล้วผมคือราชาก็ราชากล่องสุ่มอะครับน้องๆดูหน้าพี่ไว้โอเคครับทุกคนหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเปิดกล่องสุ่มไปใช่ไหมเราได้พูดกันเกริ่นแบบว่าไปเจอกล่องสุ่ม iPhone ราคา 100,000 บาท 100,000 บาทเนี่ยไม่ได้แพงที่สุดนะแพงสุดที่หาเจอเท่าไหร่รู้ป่ะ 500,000 กล่องสุ่ม iPhone 500,000 ซึ่ง 500,000 เนี่ยเกินงบผมไปเยอะครับคือถ้า 100,000 เนี่ยผมสามารถแบบกำหมัดได้ครับทุกคน 100,000 บาทอะยอมอดข้าวเพื่อแบบให้น้องๆได้เห็นกันว่าในกล่องสุ่ม 100,000 บาทเนี่ยมันเป็นอะไรอะไรเงี้ย 500,000 ถ้าคลิปนี้ถึงสักแบบ 4-5 ล้านวิวเดี๋ยวไว้เปิดละกันแต่ว่าตอนนี้เอา 100,000 ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากล่องสุ่ม iPhone 100,000 บาทเนี่ยมันต่างกับพวกแบบกล่องสุ่ม200กล่องสุ่ม 10,000 20,000 50,000 ยังไงนะครับสภาพกล่องนะครับแอบเล็กนะนี่ 100,000 นะแต่ว่าครับถ้าเกิดเรามองย้อนดูอีกรอบหนึ่งของแพงเนี่ยมักจะแบบมีขนาดเล็กพวกโน้ตบุ๊กก็เล็กใช่ไหมไอโฟนมีทองแท่งหรือเปล่าเช็คกันหนักเปล่า หนักนะแต่น่าจะมีแค่เครื่องเดียวอะไม่หนักมากแต่หนักนะทุกคนหนักนะทุกคนอ่ะแล้วก็ก่อนเปิดเนี่ยบอกอีกรอบนะครับว่ากล่องเนี่ยผมไม่ได้ซื้อในนามผมเหมือนเดิมครั้งเนี่ยผมให้น้องอาร์ตตัดต่อทำการสั่งซื้อแล้วก็ไปส่งที่บ้านมันแล้วก็ให้มันเนี่ยเอาจากบ้านเนี่ยมาที่นี่อ่ะเดี๋ยวขึ้นนี่เป็นหลักฐานแล้วกันว่าอันเนี้ยให้น้องอาร์ตสั่งจริงนะครับผมทุกคนเป็นชื่อน้องอาร์ตตามนี้เลยครับผมทุกคน มา โคตรเท่เท่ป่ะนี่เดี๋ยวมาดูกันพร้อมกันเลยครับว่าเปิดมาเป็นยังไงนะครับกล่องสุ่ม 100,000 บาท 3 2 1
นี่สีขาว
มาแล้วหนึ่งครับทุกคนดูกันครับทุกคนอันนี้เป็นน้ำหอมดิออเป็นตัว test นะครับโอ้โหนี่เป็นอย่างนี้นะครับผมทุกคน กลิ่นคนรวยทุกคนเนี่ยกลิ่นคนรวยเป็นอย่างนี้เลยเอากลิ่นคนรวยเวลาเจอคนรวยกลิ่นอย่างนี้เลยอยากดูรวยแค่ฉีดน้ำหอมครับแต่ว่าครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็หลักพันอ่ะมันไม่ใช่เป้าหมายของเราเพราะฉะนั้น
จริงเหรอ เฮ้ย
เอาน้ำหอมหาย
เอ้ยนู่นนู่น
ต่อไปครับทุกคนอันนี้คือหน้าตากล่องนะทุกคนอย่างที่เห็นมีของเยอะนะเดี๋ยวเราจะเอานี่ก่อนถุงแอปเปิลเราเจอถุงแอปเปิลครับแต่เป็นถุงเปล่าแสดงว่ามันต้องมีของแอปเปิลอยู่ไอ้นี้แต่มันคืออะไรถุงขนาดนี้ไม่ใช่ไอโฟน
เฮ้ยมันมีถุง เฮ้ย MacBook แน่นอน
เอาที่เห็นกันนะคืออันนี้ไม่รู้คืออะไรนี่ครับทุกคน
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
นี่ครับทุกคนได้นี่นะครับผมทุกคนดู MacBook Air อันนี้มือหนึ่งชัวร์ต้องมีตรงนี้ถ้ามือหนึ่งเนี่ยจะมีให้แกะเว้ยถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าแบบไม่ใช่มือหนึ่งแล้วครับเราจะเริ่มเลยนะครับทุกคนนี่ มือหนึ่งกันนะครับ กินของใหม่ว่ะอันนี้เช็คราคามานะครับทุกคนเช็คล่าสุดมาเลยนะครับราคา 32,900 บาทครับผมทุกคนของใหม่ชัวร์ครับทุกคนดู อย่าเพิ่งตกใจกันพี่เป็ดเขาจ้างแน่เลยโหพี่เปิดได้ของดีเกินอะไรเงี้ยได้ MacBook Air กล่อง 100,000 บาทครับไอแม่ย้อยไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือเพิ่งได้คืน 30% ข้างในมีคอมนะครับทุกคนข้างในคือของใหม่นะครับดูนี่เลยอะของแท้นะครับมีบอกอยู่ครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ MacBook Air นะครับ3นิ้วชิป Apple M3 หน่วยความจำแบบรวม8 GB SSD ขนาด256ครับผมทุกคนนี่คือสเปคเครื่องนะครับลองท็อปอันนี้เท่าที่แบบลองหาข้อมูลดูนะครับทุกคนอันนี้เป็นแบบรุ่นใหม่แต่ว่าไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะครับน่าจะมีตัวท็อปกว่านี้ตัวท็อปสุดน่ามา 40,000 ครับทุกคนก็แต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ 32,000 ใช่ไหมลอง test ครับเครื่อง
โอ้ยสวยมาก
โอ้ยปิดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูของต่อไปก่อนเพราะนี่เพิ่งอย่างแรกตอนนี้นะครับจาก 100,000 บาทเราได้มาแล้ว 32,900 บาทตีเป็น 33,000 แล้วกันนะครับตามทุนอยู่ 60,000 ไปอย่างต่อไปกันว่าถึงเวลาแล้วที่เราว้ากันตอนนั้นอะ
เหมือนต้อง
โอ้ โหที่ผ่านมาที่เราดูอะของแท้หรือเปล่าอันนี้ของแท้นี่ครับทุกคนลำโพงครับของ JBL น่าจะมือหนึ่งครับผมทุกคนเดี๋ยวเปิดดูอะไรกันครับของใหม่เลยครับผมทุกคนยังไม่แกะเลยแม่กูรู้แม่กูตีเลยเนี่ยใช้เงิน 100,000 เนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะครับอันนี้น่าเป็นรุ่นนี้นะครับผมทุกคนให้ดูอะน่าจะรุ่นนี้นะครับนี่ครับผมทุกคนรุ่นนี้นะครับ Xtreme 2 นะครับผมทุกคนนี่ครับของใหม่ทุกคน JBL ครับเดี๋ยวออกมาให้ดูเลยนี่ครับ JBL ข้างในกล่องก็มีทรงมีสายนะครับผมทุกคนใหญ่จังวะทุกคนใหญ่มากอ๋อมีสายสะพายด้วยแป๊บนึงนะนี่ทุกคนอันนี้มีสายสะพายมาให้นะครับผมทุกคนนี่ก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมนี่หรอวัยรุ่นอเมริกาเหรออ๋อนี่คือวัยรุ่นอเมริกาครับใหญ่มากนะคนนี่จะโชว์โลโก้ครับ JBL เดี๋ยวราคาเนี่ยเดี๋ยวขึ้นท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวให้แบบน้องๆหาราคาก่อนอ่ะเดี๋ยวกล่องออกมาดีกว่าให้ดูทั้งหมดเลยมีอะไรบ้างนี่นะครับ 100,000 บาทตอนนี้ เนี่ย
ได้ไหม
ไอโฟนอันนี้ก็ไม่ใช่ก็มีนี่นะทุกคนเป็นแผ่นรองเมาส์ครับทุกคนนี่ลายนี้นะครับแผ่นรองเมาส์อันนี้ก็ราคาไม่กี่บาทนะผมว่าได้หลักพันอ่ะนี่ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแยกกล่องหนักกล่องเบากันเหมือนเดิมโอ้โหอาจจะเป็นเคสไม่มีอะไรเลยเนี่ยหนักหนักหนักเบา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 กล่องหลังมีแค่นี้ว่ะผมว่าหนึ่งในนี้ต้องมี iPhone 13 เดี๋ยวเริ่มจากกล่องนี้เลยครับผมทุกคนกล่องที่แบบเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ3 2 1
จริงเหรอกล่องเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เขาอาจจะแบบหยอกเราเล่นไงอาจจะแบบเฮ้ยหยอกก่อนแล้วก็สวัสดีหลังอ่ะกล่องต่อไปครับ3
อ่า
2 1ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ โอ้
โอ้
เฮ้ยพี่100,000 บาทนะพี่อันเนี้ยเห็นราคาไหมแต่อันนี้390อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกผมว่าของจีนเกินไปป่ะมีคนถามมาเยอะพี่เป็ดครับพี่ไม่เก็บไว้ใช้เหรอเราได้ iPhone 13มาไงถูกไหมจะแจกทำไมผมบอกกันนะครับว่าถ้าไม่ใช่13 Pro Max ผมไม่ใช้อ่ะกล่องต่อไปครับผมทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยมันมีกล่องอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อะไรวะอะไรวะ
กล่องอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่อะแดปเตอร์ครับทุกคนแบบ power charge พันเดียวให้ทุกคนมีราคาเขียนไว้1,000แต่ได้ของแท้นะก็ควรของแท้ป่ะพี่100,000 อ่ะต่อไปครับผมทุกคน
อุ้ยถ้าเคสมาใช่เลย
โอ้โห100,000กูลำไรแล้ว100,000ยังไม่คุ้มเลยว่ะ
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเกินไปป่ะ
แพงนะเนี่ย
เฮ้ย100,000เลยนะกินเยอะไปวะพี่กินไป 50% เลยนะอ่ะลองดูก่อนต่อไปครับทุกคนใจกูเริ่มหิวแล้ว
อะไรอ่ะ
เคสจริงด้วย
battery pack คืออะไรวะ MagSafe อ๋อน้องมีมบอกว่ามัน feel แบบเป็น power bank ครับแต่เป็นของ iPhone ที่เพิ่งออกใหม่เลยแต่ไม่แพงนะทุกคนไม่แพงอะดูราคามีราคาเขียนครับ890 บาทเองนะไม่แพงนะอันเนี้ยเอาจริงว่ายังไม่50,000เลยนะอันนี้ผมบอกเลยนะว่ากล่องที่สั่งมาเนี่ยคือหนึ่งในร้านที่เราเคยสั่งเลยแกะเลยแล้วกันนะได้ใช้กูใช้อันเนี้ยไม่แจกถ้ามันดีนะเฮ้ยแต่มันมาไงเนี่ยนะ ของ iPhone แท้เป็นอย่างนี้เหรออ่ะก็เดี๋ยวไว้ไปลอง test แล้วกันเดี๋ยวไว้หลังคลิปนะครับเกินไปเปล่าอ่ะต่อไปครับเป็นกล่องที่เบากล่องสุดท้ายนะครับที่เหลือคือจะเป็นกล่องหนักหมดเลย เฮ้ยมันควรมาได้เลยนะเฮ้ยเหลือ4กล่องแล้วนะคือบอกก่อนอันเนี้ยผมว่ามี iPhone จริงเว้ยและก็สันนิษฐานว่าจะเป็น iPhone 12 แต่ iPhone 12 มาตอนนี้ก็ไม่คุ้มต้องมา2เอาโอเคเอานี่กันนะครับ100,000นะพี่
อุ้
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ย
ตามรูปเลยทุกคนตามรูปเลยเนี่ยดูรูปเอาเนี่ยตามรูปเลยครับราคาก็1,000 กว่าบาทนะครับผมทุกคนต่อไปเหลือแค่นี้แล้วทุกคนกูไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ความหวังเราตามอยู่ประมาณ60,000นะผมบอกเลยผมตามอยู่60,000ทุกคนแล้วคือเมื่อกี้ที่ได้ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่าเพราะมันดูกองแก๊งอะ100,000ทุกคน
เฮ้ยกล่อง อะไรอ่ะ
กล่องครับทุกคนแต่เราไม่รู้ว่าคืออะไรกล่องค่อนข้างเก่านะครับทุกคนนี่ครับทุกคน
อุ้ยจีชอ
มันภาษาญี่ปุ่นนะผมว่าของแพง G-Shock รุ่นนี้ครับ Master of G ถ้าเป็นโรเล็กจะไม่ว่าเลยนะครับทุกคนมา G-Shock ในกล่องสุ่ม100,000 บาท สวยๆอะ G-Shock Master of G ครับก็ถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะ
<laughs> ทำไมหน้าเป็นงั้น
ถึง2กล่องนะครับทุกคนอ่ะเรามากล่องต่อไปครับทุกคน อ่ะครับทุกคน3 2 1
กล่องดำๆอีกอ่ะ
โอ้ยร้องไห้ได้ไหม
โอ้ย
กล่องแสนจริงไหมเนี่ยกูให้โอนมาให้ไอ้อาร์100,000ไปซื้อกล่อง50,000ให้กูนะเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวให้น้องบิมเช็คราคานะครับเพราะยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่อ่ะทุกคนครับกล่องสุดท้ายครับทุกคน
ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยสามว่าสีฟ้าว่ะ
ผมเสือ Pro Max เสือ Pro Max 13 Pro Max ด้วย13 Pro Max ครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเปิดครับทุกคน
อุ้ยได้เปลี่ยนโทรศัพท์แล้วว่ะ
มัน128เอง13ผมไม่สวยผมอยากได้14 13มันเลขผีอ่ะเขาเรียกว่ามันไม่มงคลอ่ะอันนี้แบบคนจีนนะทุกคนเหมือนพ่อผมไปคุยกับพ่อแต่ตอนมันก็ฟื้นอ่ะจริงก็ฟื้นอ่ะ
เออ
นี่ครับทุกคน13 Pro Max
โอ้ย
สีฟ้านะครับหน้าจอสวยนะครับไม่นี่กันขอปิดไว้ก่อนเพราะยังไม่ใช้นะครับก็ของครบนะครับผมทุกคน13 Pro Max เพิ่งแกะเมื่อกี้นะครับทุกคนก็หมดแล้วครับเดี๋ยวขอหาราคาก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า 100,000 บาทเนี่ยได้คืนมาเท่าไหร่แต่ตอนนี้คร่าวๆเนี่ยผมให้ 85,000 ขาดทุนมองว่าขาดทุนนะครับแต่ขอเช็คราคาเป๊ะๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันเช็คแป๊บ100,000
ลบ
เต้ยมีสุราปะมีสุราให้พี่ไหมเอาโอเคครับผมนวลก็เดี๋ยวเรามาสรุปรายได้แล้วกันลงทุนไป100,000นะ MacBook นะครับอันนี้มือหนึ่งอันนี้นะมือหนึ่งแหละจากร้านเนี่ยก็ 32,900 บาทเราตีเป็น 33,000 แล้วกันนะครับสำหรับ MacBook ต่อไปครับที่เป็นของแบบมือหนึ่งนะ iPhone 13 นะครับ13 Pro Max นะครับ128 กิกนะครับอันนี้ถ้าออกจากร้านเลยเนี่ย 42,900 บาทแต่เราตีเป็น 43,000 แล้วกันนะครับผมทุกคนตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ 76,000 แล้วนะต่อไปครับลำโพง JBL ครับอันนี้ก็จริงๆเนี่ยอันเนี้ยแพงครับราคาแบบหมื่นกลางๆถูกไหมแต่ว่ามันออกมานานแล้วครับผมทุกคนเมื่อ 2-3 ปีแล้วป่ะทำให้แบบตอนนี้ครับปัจจุบันราคามันตกแล้วซึ่งปัจจุบันนะครับถ้าเราไปซื้อนะครับเราจะใช้เงินแค่ประมาณ 6,990 บาทครับตีเป็น 7,000 แล้วกันนะครับผมทุกคนต่อไปครับลำโพงนี่ครับลำโพงจิ๋วครับเป็น JBL จิ๋วนะครับผมทุกคนอันนี้ราคา1,000ครับทุกคน ต่อไปครับมาถึงอันนี้อย่างสุดท้ายเป็นสิ่งที่แบบเราแบบไม่มั่นใจนะครับเพราะมันเป็นนาฬิกานะแต่ว่าเปิดให้ดูครับรุ่นนี้นะครับอันนี้น่าเป็นของแท้นะทุกคนเพราะว่ามีใบแบบรับประกันอะไรเรียบร้อยเลยครับเหมือน feel แบบกูโอนเงินไปปุ๊บเพิ่งซื้อเนี่ยนี่ครับผมทุกคนมีใบนะครับยาว8 เมตรนะครับแล้วก็ใบประกันนะครับรับประกันเฉพาะเครื่องและฐานนะครับเป็นของแท้นะครับผมทุกคนแล้วก็นี่ครับรับประกันนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นนะครับรุ่น GWR นะครับ B1000 นะครับ ACR นะครับเนี่ยเพิ่งซื้อเมื่อวันที่25วันที่11เดือน64แสดงว่าเพิ่งซื้อนะครับได้เป็นมือหนึ่งนะครับจากห้างนะเนี่ยจากเซ็นทรัลนะครับคืออันเนี้ยเนื่องจากเราไม่มีความรู้เรื่องนาฬิกานะครับผมทุกคนแล้วก็มือหนึ่งเนี่ยผมไปดูในเว็บแบบ G-Shock เลยนะทุกคนรุ่นเนี่ยครับราคา 37,500 บาทแต่ว่ามีเว็บอื่นๆอีกนะครับผมทุกคนที่แบบเขาลดราคามาไม่รู้ว่าลดเพราะอะไรนะครับจาก 37,000 เนี่ยเหลือประมาณ 19,900 บาทนะครับผมทุกคนซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าที่ไอ้ 19,000 เนี่ยมันของแท้หรือเปล่านะครับผมทุกคนแต่ผมว่าอาจจะเป็นของแท้ก็ตีนี่ 20,000 แล้วกันนะครับทุกคนเป็นนาฬิกานะครับG-Shock สวยนะจริงสวยนะแต่แค่ผมไม่ค่อยชอบใส่นาฬิกาครับผมทุกคนเพราะเราก็ดู iPhone ปะตอนนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับราคาทั้งหมด 104,000 บาทอันนี้เราไม่รวมพวกแบบของกิ๊กก่อยนะของแบบ 1,000 2,000 นะจริงๆก็ถ้ารวมเนี่ยก็กำไรเพิ่มมาแล้วกันประมาณแบบอีก 4,000 แล้วกันเอาผมตีเป็น 4,000 นะก็ คือตอนนี้ทุกคนที่แบบผมลองคิดเปิดกล่องสุ่มอ่ะคือที่เจอดีที่สุดอ่ะเจอแค่2อย่างไม่เจ๊งก็เท่าทุนผมอยากเจอ feel แบบกำไรอ่ะแบบเปิดแบบ100,000ได้มา150,000อะไรเงี้ยให้มันกำไรอะไรเงี้ยเอาจริงยังหาผลที่ซื้อไม่ได้เว้ยเรื่องนี้เลยซื้อกล่องสุ่มไปทำไมวะถูกไหมเนี่ยผมกำลังหาผลครับว่าผมจะซื้อกล่องสุ่มไปทำไมเพราะซื้อไปสุดท้ายมันเท่าทุนหรือไม่ก็ขาดทุนแล้ว100,000ไม่ได้ว่า7,000มันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะผมว่าแล้วก็ที่ชาร์จที่เรามองว่าของปลอมอันนี้ชาร์จได้นะนี่ทำการชาร์จนะครับ ติดอยู่นะนนก็ดีอ่ะพันเดียวจ่ายไป100,000ซื้อได้100 อันอ่ะโอเคมาถึงช่วงสุดท้ายแจกไหม <laughs> จะคริสต์มาสแล้ว
เอ้ย
ใช่ไหมคลิปนี้น่าลงวันที่4ครับก็อีกไม่กี่วันก็คริสต์มาส
ยังไงนะจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ถือว่าพี่เป็ดให้ของขวัญวันคริสต์มาสกับน้องๆละกันโอเคเอาเปล่าคือเอ้ยอ่ะอันนี้ขอพูดนิดนึงคือมีคนคอมเมนต์ว่าแบบไม่อยากให้เปิดเลยคือมันแพงอะไรเงี้ยอยากให้เป็ดเก็บเงินไว้แบบไปทำคอนเทนต์อื่นอะไรเงี้ยคือถามว่าจริงๆมันใช้เงินลงทุนไหมก็ใช้เงินเยอะจริงๆแหละแต่ก็ถือซะว่าผมคืนกำไรให้กับคนดูแล้วกันเพราะว่าคนดูเนี่ยให้ผมมาเยอะแล้วนะครับถ้าเกิดเทียบจริงเนี่ยคนดูเนี่ยให้ผมมากกว่าที่ผมให้คนดูมากกว่าหลายเท่าครับทุกคนผมก็เลยคิดว่าการที่แบบมีกิจกรรมเล่นกับคนดูเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยมันคือสิ่งที่ผมควรทำอ่ะเอาง่ายกูต้องตอบแทนทุกคนด้วยเพราะทุกคนทำให้ผมมีเงินกินมีเงินใช้ครับถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่มีเงินกินไม่มีเงินใช้ครับผมคิดแค่นั้นครับจบนะครับผมทุกคนอ่ะก็ที่แจกนะครับอันนี้ขอเก็บแล้วกันนะนาฬิกาขอเก็บแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีราคาก็เก็บไว้เพราะว่าเขาบอกว่าเล่นนาฬิกาแล้วมันจะรวยป่ะหรือว่ายิ่งเก็บยิ่งจนวะใครมีความรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันก็ขอบคุณนะครับผมทุกคนที่แจกครับเก็บไว้ใช้ <laughs> ที่แจกนะครับอันแรก13 Pro Max 128 GB ใครเปิดได้และเก็บไว้ใช้ผมไม่รู้แต่ผมแจกครับเพราะผมคือราชานักสุ่ม iPhone อันดับหนึ่งของประเทศไทยจบนะครับ แจก JBL 1,000 กว่าบาท
แจกแจก
แจกหูฟังแจกอันนี้ขอลองแกะก่อนนะคุณอันเนี้ยมันดูเฟี้ยวนะตามรูปอ่ะ
อะไร
มีไฟนะทุกคนอ่ะลองชาร์จ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้ดีนะแจกเดี๋ยวกูไปซื้อใหม่แจก
แจกเลยแจกเลย
เอาไปแจกให้หมดที่วางได้เป็นไวรัสสดทุกคนนี่ประมาณนี้ไวรัสสดแล้วก็สวัสดีสวัสดี Socialcam อะไรเงี้ยแจกเอาไปแล้วก็แผ่นรองเมาส์ยาว8 เมตรแจกเอาไปอ่ะก็แจกเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ส่วนนาฬิกากับ MacBook เนี่ยขอแล้วกันเพราะว่าสำรองไว้ไงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีน้องนักศึกษาฝึกงานก็เผื่อแบบให้น้องนักศึกษาฝึกงานใช้นะครับผมทุกคนก็น้องบีมว่าไงนะครับเมื่อกี้น้องบีมมานี่หน่อยนะ อ่ะน้องบีมถามว่าอะไร
บอกว่ามีน้องๆทักมาหลายคนว่าแบบวิธีการแจกของเพจเนี่ยแจกยังไง
อันนี้บอกก่อนนะผมไม่ได้เป็นคนเลือกนะทุกคนนี่คือคนแจกนะผมแค่บอกว่าแบบโอเคน้องบีมแจกนะครับแล้วก็ได้ใครเนี่ยมาบอกพี่ก็ไปจัดการไปส่งของแล้วก็ไปส่งเลขอันนี้อะไรให้เขานะครับผมทุกคนบีมบอกวิธีการแจกหน่อยแจกไง
วิธีการแจกใช่ไหมให้ทักมาในแค่แฟนเพจเท่านั้น
ออกทางน้องบีมเหรอ
ทักมาด้วยทักเลยทักแอร์โดนหมด
หรอ
ด้วย
เลย
โอเค
ให้ทักใต้คลิปใต้คลิปนะไม่ใช่ใน inbox ใต้คลิปเม้น
น้องบีมเหมือนอัดอันเนี่ยอัดอันเนี่ย
ใต้คลิปมา
คนทักเยอะเหรอคนป่วนเยอะเหรอ
เยอะมากแบบเม้นใต้คลิปมาแล้วก็บีมจะเป็นคนเลือกเองซึ่งเลือกของบีมอะคือจิ้มเลย
หรอ ไม่อ่านหน่อยเหรอเหตุผล
ก็อ่านนิดหน่อยเพราะว่า
แต่ถ้าจิ้มมาเหตุผลไม่ดีอ่ะพี่ครับผมอยากได้อะครับไม่มีซูม
ไม่บางอันก็ดูเหตุถ้าสมมติของใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยอ่ะก็จะดูเหตุผลว่าแบบเอาไปทำอะไรอะไรใช่
น้องบีมแจกไปแบบเสียห้ารอบแล้วพี่ถามตรงเลยแจกให้พ่อให้แม่ตัวเองบ้างไหมแจกให้เพื่อนอะไรเงี้ยเฮ้ยมึงไอพี่เป็ดสุ่มเว้ยเอาเลยกูเป็นคนเลือกไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มี
โอเคครับทุกคนก็ตามนั้นกติกาก็ง่ายๆนะครับแค่ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับในแฟนเพจนะครับคนที่ดู
คอมเมนต์
YouTube นะก็ไปดูในแฟนเพจนะครับซึ่งแฟนเพจเนี่ยจะลงประมาณ4 โมงเย็นไปคอมเมนต์เอาแล้วกันว่าอะไรก็ได้คอมเมนต์มาแต่จะให้ดีเนี่ยก็บอกเหตุผลหน่อยแล้วกันเพราะว่าเหตุผลเนี่ยก็น่าจะมีส่วนนิดนึงในการที่แบบทำให้น้องบีมเลือกนะครับแล้วก็อันนี้อย่างหนึ่งนะครับทุกคนพอดีว่ามีมิจฉาชีพโอกาสที่เราทำการแจกอะไรเงี้ยไปทักกับผู้โชคดีใช่ไหมคือส่วนใหญ่อะว่าแบบเวลาได้อะผมใช้น้องบีมเนี่ยไปคอมเมนต์โค้ดนั้นเลยครับว่าแบบโอเคแสดงความยินดีด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเอาแฟนเพจหลักอะทักเข้าไปว่าแบบได้ของนะขอชื่อที่อยู่อะไรด้วยนะครับย้ำนะแฟนเพจนะครับผมทุกคนซึ่งมีมิจฉาชีพบางคนเขาแบบอาศัยจังหวะนี้ทักไปหาผู้โชคดีแต่ว่าไม่ได้ใช้แฟนเพจนะใช้แบบส่วนตัว
เออนิดนึง ชื่อ ส่วนตัวทักไป
แล้วบอกว่าแบบเนี่ยเป็นทีมงานจากช่องพี่เป็ดนะครับเดี๋ยวขอแบบเก็บค่าขนส่งของเก็บค่าภาษีหน่อยอะไรเงี้ยไม่มีนะครับผมทุกคนอันนี้ไม่มีแจกที่แจกเนี่ยฟรีทุกอย่างคุณไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับผมทุกคนค่าส่งค่านู่นค่านี่ค่านั่นไม่มีฟรีทุกอย่างฟรีรู้ป่ะผมฟรีจบทุกคนก็สกิลเท่านี้พอแล้วนะครับส่วนใครที่ได้ก็ยินดีด้วยส่วนใครที่ไม่ได้ก็น้องบีมนะครับผมทุกคน
ค่าส่ง แล้วแต่ฟรี
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบอกเลยว่าเส้นทางของราชานักสุ่มเนี่ยจะยังไม่จบแค่นี้เพราะคลิปหน้าเราจะมาพบกับกล่องสุ่มต่างประเทศกันครับไอแม่ย้อยในประเทศไทยมันเล็กสำหรับผมแล้วไงคือคนจะเป็นราชาครับมันก็ต้องแบบทั่วโลกถูกป่ะมันจะมาแค่แบบก็ก่อยในประเทศไทยมันก็ไม่ได้ประเทศนี้มันเล็กเกินไปสำหรับผมแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่ากล่องสุ่มต่างประเทศเนี่ยมันจะเกลือเหมือนกล่องสุ่มของประเทศไทยไหมเพราะกล่องสุ่มในประเทศไทยเนี่ยผมกวาดมาหมดแล้วทุกร้านที่ดังๆมีชื่อเสียงผมกวาดมาหมดแล้วครับกล้าพูดเลยครับว่าไม่คุ้มสักร้าน คนอื่นเปิดให้คุ้มยังไงผมไม่รู้แต่ผมเปิดทุกร้านไม่คุ้มเลยครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้เมื่อมาเจอกันแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายขอให้ได้กันนะจ๊ะ13 Pro Max อันนี้ยังไม่แกะเลยเนี่ยยังไม่แกะให้ไปแกะเองผมไม่ยุ่งนะยังไม่ตั้งค่าแรงสิ้นไปตั้งค่าเองก็ยินดีด้วยครับบ๊ายบาย